ดูลูกเข้าอีกลูก จะเข้าถึงไหนโอ้ลูกนี้แรงนะเนี่ยโอ้เปลี่ยนครับ เจียนเจียน เข้าแบบไม่ให้ตีได้ตีแล้วครับลูกนี้โอ้โห จะดูนะครับตีโดนนะครับ นั่งเข้าแล้ว ปั่นมาสวยสวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จะพามาชมเปตองคู่ทั่วไปเล่นทั่วไปนะครับมีเด็กเล่นด้วย ไม่จำกัดอายุนะ จะดูนะครับแต่น่าจะได้แต้มต่อหนึ่งแต้มสนามนครรังสิตนะ ดูนะครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงดูน้องเขาตีสักลูกก่อนครับ ว้าว จับ เด็กเล่นกับผู้ใหญ่เล่นดีมาก เปลี่ยนเดี๋ยวจะให้ดูลูกตี เอาอีกลูกครับเมื่อกี้ตีแม่นมาก เห็นแล้วหนึ่งลูกลอยลูกมาโอ้ ข้ามหัวนิดนึง นะต้องช่วยกันเข้าคุมนะครับตอนนี้ ก็ มาหาประสบการณ์ครับ เล่นกับผู้ใหญ่ได้ขนาดนี้ถือว่าเจ๋งมาก เหมือนจะตีอีกลูกหนึ่งนะครับ ดูลูกตีตีได้โอ้โดนแล้วครับสองลูกแล้วตีแม่นมาก ตีสามลูกถูกสองลูกแบบเต็มเต็ม ทีมตะวันนาเหรอ อ๋อเด็กปั้นพี่ตะวันนา ได้หนึ่งแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าดูครับเซนเบตองดูเล่นเป็นด้วย มาดูน้องก็จะเข้าทำแต้มเพิ่มไหม ว้าวรอดมารอดมาไม่ถึงนิดเดียวนิดเดียว มาดู อ่าดูครับ โอตีอ่ะ วุบลงขึ้นมา ลูกนี้เข้าดีครับ โอ้โหดูลูกเข้า ว้าว เปลี่ยนด้วย <laughs> อ่า ต้องตีแล้วครับลูกเมื่อสักครู่น้องเข้าเปลี่ยนสวย โดดข้าม กันดั้มมาลูกออก ตีได้อีกลูกหนึ่ง หลุดครับ ตอนนี้ต้องเข้าคุมแล้วครับ โอ้ลูกนี้เข้าดีกว่าครับ <laughs> สุดจับฮะ จะดูน้องตี ระยะไกลมากนะสำหรับเด็กโอ้ยตกหน้านี้ ตีได้อีกลูกนึงครับ ซัด ปังตกข้างนิดเดียว เกือบนะ ต้องช่วยกันคมนะ กันดั้ม ดูว่าเขาทำไมเก่งแท้กันดั้มกันดั้มไม่พัฒนาเลยอ่ะ สวัสดีครับ ดูนะครับน้องก็จะคม ต้องช่วยกันคุมนะครับ ก็เข้าในโซนอยู่ ดูครับ ตรงนี้ต้อง คุม เข้าดีด้วยเข้าดีด้วยเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนเปลี่ยนครับ ลูกนี้ต้องตีครับ ต้องเอาโดนลูกตัวเองออก โดนลูกตัวเองออกเสียสามเสียสี่ด้วยครับตอนนี้ เสียสองครับ เราจะกลับมาแก้แต้มได้หรือไม่ ยังครับ โอ้เสียแต้มได้กี่แต้มสอง สามเลยโอ้โห เว็บเว็บ ดูต่อครับอันนี้ดูเด็กกับผู้ใหญ่ รุ่นทั่วไปครับ รอบแรก <laughs> เข้ามาดี ดูต่อ หลุดนะ คนเปลี่ยนนะ เดี๋ยวลุกเข้าอ่ะ อุ๊บลากแก่นมากิน <laughs> โอ้โห ดูลูกตีครับบัง โดน ดูนะจะเข้าอีกลูกนึง ว้าวเปลี่ยนอีกแล้ว อ่าดูลูกตีอีกลูกครับ ไหลลงมาปั้งไป อันนี้เหลือสองต่อหนึ่งลูกแต่เสียสองแต้มอยู่ อุ้ย <laughs> เสียสองอยู่มั่งหรือเปล่า
แพ้หรอครับ กินมาเยอะแล้วเสียคืนมั่งจะเป็นอะไรไป
สามแต้ม มาลูกแรกครับ เข้าสวยเข้าสวย โอ้ลูกนี้ตีไม่ถ่ายไม่ไปครับ ดูลูกเข้า โอ้เหวี่ยงมา เหมือนจะ ต้องเข้าอีกลูกหนึ่งครับ อันนี้เด็กเล่นนี้ถือว่าเล่นได้ดีครับ ประสบการณ์ยังไม่มี ดูต่อดูต่อ โอ้อุณหภูมิตอนนี้สามสิบสามเลยไม่น่าเชื่อ ดูครับ เขาจะตีหรือเขาจะเข้าน่าจะเข้าครับเพราะลูกเหลือน้อย เข้าครับลูกนี้ใหม่ เข้ามาอีกลูกโอ้ยลูกนี้เบาไปแล้วครับ ครับ ครับ ไม่ได้ยังได้แต้มเดียวอยู่ <laughs> มือตีเหลือสามอ่ะจะเข้าไง ตีลูกไกลก่อนนะไม่ได้ก็เข้าเอา ครับ สองแต้มครับ สามแต้ม มันก็
เมียมารับกี่โมงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจบแล้วเขาโทรมาแล้วกัน
ต่างกันเอามาหาฝึกกระดูก
ก็ได้ก็
ดูลูกเข้าครับ เปลี่ยนนะลูกนี้เปลี่ยนแน่ นิดหนึ่งหลุด เข้าใหม่ ลูกนี้เปลี่ยนครับ ให้ดูลูกตีครับ ตั้มโอ้ยสิบเจ็ดสวยนะลูกนี้ ดูลูกเข้าครับ จะเข้าดีขนาดไหนบ๊อบ โอ้โห เปลี่ยน <laughs> เชิญล่างออกมาแล้ว ชึบ หลุด ตั้งตีครับลูก ชึบ สองแต้มคา เดี๋ยวลูกเข้าปลอบเปลี่ยนอีก ดูครับ ปั้ง ข้ามหัวนิดนึง นี่ลูกเข้าวาบ หลุด เข้าลูกสอง อุ้ยได้ด้วยได้ที่หนึ่ง เข้าลูกสาม อุ้ย ได้จริงๆด้วย ต่อครับ เด็กสร้างตะวันนา โอ้เข้าดีครับตรงนี้สัมผัสจันทร์ด้วย ตรงนี้ต้อง ตีครับเต็มเม็ดเลย เข้าอีกลูกนึง ตรงนี้ไม่ถึงโอ้ก็เข้าดีอยู่ครับ เปลี่ยน อ่าจะได้ดู ดาวลงตี อ๋อไม่ตีเข้า โอ้เปลี่ยน จับ มาอีกแล้วครับปึ้งลูกนี้เบี้ยวอ่ะ ก็ต้องตีอ่ะ โอ้ลูกนี้ก็เบี้ยวปัดไปอีกทางหนึ่ง <laughs> ลูกนี้ต้องเข้าคมนะ เหลือสองลูกต้องคมอย่างเดียว อืมลูกนี้ ต้องตีเอาละ อ่าดูลูกตี อืมไม่ตายเนี่ยตียากแล้วทีเนี้ย ตีตัวเองก็ต้องออกด้วย อ๊บ โอ้โหได้ อ่านเกมเป็นด้วย <laughs> อ่าดูลูกนี้จะเข้าสองแต้มนะครับ ลุด ดูต่อยังไม่รู้ว่าใครจะชนะ ปึ๊บลูกนี้เข้าดีมากครับ โอ้ลูกนี้สวยกว่าครับเปลี่ยนด้วย ตัวเล็กตั้งตีครับ เปลี่ยน โอ้ตีสวยครับลูกนี้ตีสวย
ติดด้วย เกมแล้ว
อ่าต้องเข้าอีกลูก <laughs>
ขาดแต้มเดียวเหรอ
โอ้ลูกนี้เกือบถึง
ลูกแรกติดก็เกมเลยเหรอ
อ่าต้องตีแล้วครับ ลูกนี้ข้ามเยอะครับ ตีใหม่อีกลูกนึง ลูกนี้ก็ไม่ได้ครับลูกนี้ตกหน้า ต้องเข้าแล้ว มาดูเปตองครับ เห็นคอมเมนต์ยัง นึกถึงพี่ชาติ ไม่รู้ใครน่าจะเป็นแม่ทองใบ มองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ ของแม่ทองใบทั้งหมด อ่าดูครับเข้าเปลี่ยนไหม เหลือสองลูก ชึบ โอ้ ได้หนึ่งอยู่แล้วครับเขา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 กลัวช็อตเขาไม่กล้าตี แม่ทองใบดูเด็กเล่นเปตองครับ สู้กับผู้ใหญ่ เข้าสอง โอ้ได้ด้วยไม่ได้ หลุดนิดนึง เข้าครับอยู่สายนี้เหรอ อืม โอ้ย มาดูลูกเข้าครับ ไม่ถึงครับ ปึ๊บเปลี่ยนเปลี่ยน เชือดเชือดนะ ดูตัวเล็กจะเข้าเปลี่ยนบ่ โอ้อ้อมมาทางนี้ด้วย ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับเบาไว อ่าน้องเข้ามา ชบ เคลียร์จันหน่อยหนึ่ง ลูกนี้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนสวยเปลี่ยนสวยครับลูกนี้
ชายที่อยู่สนามสิบแปด คู่ต่อสู้รออยู่ที่สนามสิบแปดนะครับ
ลูกนี้ต้องตี ปั้ง เต็มเม็ดเหมือนกัน ลูกนี้เข้ามาอีกลูก เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอุ้ยเปลี่ยนด้วยครับ เปลี่ยนสวย มันก็จะตีครับบ้องข้ามหัว ตีลูกนี้ถ้าไม่ถูกจะเสียแต้มนะครับ ไปไหม <laughs> ตีอย่างเดียว ตีปังข้ามหัวเหมือนกันตัวต่อครับ ชุบ ตรงนี้เข้าดี ปุ๊บ ลง นี่เข้ามาหลุดครับ
โมโหเนี่ย โมโหอะไรปะเนี่ย ตีเหมือนโมโหเลย
ลายปั้งสวยครับลุง
เฮ้ย
เข้าครับโอ้เข้ามาสวยอะเปลี่ยน
รอดตายปลายปิด
อ่านะเขาเข้ามา วาบโอ้โห แสบครับลุง นะครับ
หกเจ็ด
เข้ามา ชุบ โอ้ลูกนี้โอ้โหเกือบเปลี่ยนนะ <laughs> แต่ไม่เปลี่ยนนิดนึง ลูกนี้สั่งตี เข้าอ่ะ โอ้เปลี่ยนด้วย ลูกนี้ต้องเตรียม ตีปัง พลาดเลย ตีอีกลูกปังเต็มเม็ดเลย เข้ามาปึ๊บ
ถ่ายทอดสดเลยมากันเร็วๆ
<laughs>
ไม่ได้ตี ไม่ได้ตีผมหรอกเดี๋ยวจริงตีก่อนเลย
ดูมือลองครับตี โอ้เบี้ยวอ่ะโอ้
เก่งสนามซ้อม เชื่อใครหรอก จริงโดนหลอกมาเยอะแล้ว
สั่งตีเกมครับ <laughs> จริงๆเข้าก็ได้สองนะอาจจะได้หนึ่งแต้มถ้าตีไม่โดนเข้าสองครับ โอ้น้องมันเล่นเป็นนี่ เอาดูต่อ อ๋อลูกนี้เข้ามาสวยด้วย อ่านี่ย่นระยะแล้วนะครับ ใกล้ขึ้นกว่าเดิม ลุงเขาเปลี่ยนเชือดเชือดครับ มาตีเลย ดูลูกตีลูกนี้ครับลอยมา ข้ามหัว ดีไหม เมื่อสักครู่ลูกโด่งเกิน ป๊อกนี่ก็ไม่ได้ครับข้ามหัวตั้งเข้าแล้วครับ โอ้กะมาแท็กลูกนี้ด้วยเปลี่ยนอีกต่างหาก ว้าว มาดูครับ ปึ้งน้องก็ตี ต้องตีครับมันเป็นลูกเกมอะ เอา ออกคู่ออกสองด้วย ต้องเข้าอย่างเดียวแล้วมั้งครับตอนนี้ มาดูครับลูกนี้ไหลเข้ามา เยี่ยม ตรงนี้ไหลเข้ามาเปลี่ยนนะครับ ชึบโอ้ สุดยอด ลูกนี้ตีโดนลูกก็มีสิทธิ์โดนแก่นขึ้นนะครับเนี่ย มาดูนะครับลูกมันตรงแก่นทิศทางมาหาแก่นเนี่ย นั่นไงไม่ไม่ได้แต้มครับลูกนี้ เกมไม่เกม เข้าสวยลูกนี้มา เกือบถึง มาดูนะครับมาป๊อบ อ่ะ โอ้เกือบโดนครับ ลูกนี้สั่งเหนียวครับ ป๊อปเกือบมา ข้าว โอ้ลูกนี้เข้าสวยอะ จะดูว่าเขาจะให้ตีดูครับ ตั้งแป้มอย่างเงี้ยตีแน่ ไปมาโอ้เบี้ยวแล้วครับ ต้องเข้าคมให้ตัวเองเสียน้อยแล้วครับ ครับโอ้เข้าดีด้วยเข้าไม่ดี ลุงเขาชนะอ่าอ่าสูสีสูสี